ตรวจน้ำตาลตอนกี่สัปดาห์นะคะ ในเรื่องของการตรวจน้ำตาลในเลือดค่ะ เพื่อคัดกรองภาวะเบาหวานในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะตรวจในช่วงอายุครรภ์ประมาณสัก 26 27 28 สัปดาห์ค่ะ จะอยู่ที่ราวๆนี้สำหรับการคัดกรองนะคะ แต่ว่าการคัดกรองโดยปกติ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติและตามมาตรฐานทั่วๆไปค่ะ เราจะตรวจในคุณแม่ที่มีความเสี่ยงเท่านั้นเราไม่ได้ตรวจทุกคนนะคะ และความเสี่ยงที่ควรจะได้รับการตรวจคัดกรองเบาหวานคืออะไรบ้าง 1. อายุครรภ์ อายุของเรามากกว่า 30 ปี 2. มีประวัติครอบครัวคือพ่อแม่พี่น้องสายตรงเป็นเบาหวาน 3. มีประวัติการตั้งครรภ์ก่อนหน้านี้เป็นเบาหวาน 4. น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากเกินกว่าเกณฑ์ 5. น้ำหนักเด็กในครรภ์มากเกินมาตรฐาน 1 ใน 5 นี้ค่ะจำเป็นจะต้องได้รับการตรวจคัดกรองเบาหวานนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนไม่มีความเสี่ยง ก็อาจจะไม่ได้รับการตรวจ อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เราก็จะดูในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนแทน แล้วก็จะมีการตรวจคัดกรองโดยการตรวจปัสสาวะทุกครั้งที่ไปฝากครรภ์อยู่แล้วค่ะ ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรวจปัสสาวะแล้วพบว่ามีน้ำตาลรั่ว เราก็จะได้รับการตรวจเบาหวานด้วยการเจาะเลือดอีกทีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณแม่ที่ยังไม่ได้รับการตรวจเบาหวาน ยังไงก็ลอง checklist ตัวเองดูนิดนึงว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลย การที่เราไม่ได้รับการตรวจนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ก็มีบางสถานพยาบาลเหมือนกันค่ะ ที่ตรวจเลือดให้ทุกคนโดยที่ไม่เลือกอายุไม่เลือกความเสี่ยงอันนั้นก็มีนะคะ ซึ่งอันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นมาหน่อยก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าหากเป็นตามมาตรฐานแบบทั่วๆไปเลยค่ะ เราก็จะมีเกณฑ์ในการตรวจประมาณนี้นะคะ